ตอนนี้กำลังหั่นเนื้อขาลายครับผม เนื้องามเลยครับ แกงเฮาครับผม หอม กระเทียม บักพริก ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม กะปิครับผม เกลือนิดหน่อยครับผม ครับผม มื้อนี้หยิงเอ๋ลงครัวอีกแล้วครับผม ว่าสิมาอ่อมเนื้อขาลายกินครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมหยังครับผม ตามชมต่อไปครับ มาเบิ่งเครื่องเฮาครับผม ผักชีลาวครับผม ลูกโดดครับผม ผักกาด ผักอีตู่ครับผม ใบมะกรูด ข่าครับผม เนื้อเฮาครับผม หั่นไว้เรียบร้อยครับผม พริกแกงครับผม ขาดไม่ได้ครับผม ที่เด็ด น้ำปลาร้าครับผม เนื้อของเฮาครับผม เอาพริกแกง เอาข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปแล้วครับผม โคเล่โคเล่เลยครับผม คั่วเนื้อมันสุกก่อนครับผม สูตรหยิงเอ๋ครับผม เนื้อของเฮารวนเริ่มได้ที่แล้วครับผม เอาหยังลงก็ตัวเดียว บักเขือครับผม เดี๋ยวเขือลงครับผม โคเล่โคเล่ต่อครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่ ตั้งให้เดือด
น้ำครับผม พอบ่ หมดขันรถอยู่
โอเค ฝามาปิด
น้ำของเฮาก็เดือดแล้วครับผม มาปรุงครับผม ผงนัวหนึ่งจึก สองจึก ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม ตัวหนึ่งครับผม
ผักเลยบัดนี้เฮา
ผักของเฮาเลยครับผม
ใส่เลย ใส่หมดทุกอย่างที่มี
หอมรส ตำเลยครับผม
หอมคักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม ทุกแนวผักเลยครับผม ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ
สายเฮลตี้
โคเล่โคเล่ครับผม เพราะว่าผักมันยุบครับผม
ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม อีตู่ลาวครับผม
ใส่เบิดบ่
ใส่หมดเลย
สายเฮลตี้
สูตรล้างครัวครับผม ดำอย่างเดียวครับ
โอ้ หอม เข้าท่าแฮะ ปิดไฟอีกรอบนึง เดือด เข้ามาซิมกัน
ครับผม เปิดฝากั้งครับผม โอ้ ปิดแก๊สเลยครับผม เดี๋ยวเรามาซิมกันครับ ดีเลยครับผม โอ้ ฮ้อนๆ หอมคักขนาดครับผม นี่ครับ มันครับผม ขออนุญาตปอกก่อนนะครับผม โอ้ ฮ้อนคักเลย บ่ลวกลิ้นซะดิ เจ้มจ้น ครับผม สุดยอดครับผม คักขนาด